ยินดีกับคุณแม่ฮาน่าและก็ น้องปายด้วยนะคะทุกคน ยอดขายถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ แม่ฮาน่านะคะ เอาเราต้องถ่ายอย่างอื่นด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว อ่า YouTube เขาจะว่าแม่นะคะ ติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน อ่า แม่ฮาน่ามอบแหวนเพชรให้กับน้องปายนะคะ ยอดขายถึงหนึ่งล้าน แม่ฮาน่ามอบแหวนเพชรให้น้องปาย ขอบคุณนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้น้องปาย ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้องปายนะคะ ก็ขอให้ยอดขายของแฮร์ริสปัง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 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่เปิดเสียงก่อนได้ไหม
เขาบอกว่าเราต้องใส่ฝั่งซ้ายของไปสิคะ
ถ้าเพลงหมดไปแล้ว เพราะว่าถ้าเพลงเดี๋ยวแม่ติดลิขสิทธิ์
เออ เวลาเราชี้อะไรก็เป็นเงินชี้อะไรก็เป็นทอง
หยุดหรือยัง
ชี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ฮาน่าด้วยขอบคุณมากครับแม่
เพลงหมดหรือยัง อ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณมากมากครับผม
ค่ะ
คือตั้งแต่
ต้องรอดูว่าเพลงมันหยุดไหม เพราะว่า
ไปเป็น
เพราะว่าถ้าเพลงไม่หยุดอ่ะแม่จะติดลิขสิทธิ์
งานที่อยู่เบื้องหลังแบบนี้แหละเวลาพี่เวลาศิลปินแต่ละท่านเขาจะ on stage ไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือเขามานั่งไลฟ์สดเราจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอย support เขาเสมอเลยไปถึงเข้าใจว่าเวลาการทำงานอ่ะทุกคนอ่ะมันไม่ได้แค่กดดันที่อยู่ตรงเนี้ยทุกคนทั้งทั้งหมดกดดันเวลามันผิดพลาดมา
อ่ะฟังเสียงเอา เพราะว่า
มันจะมันก็เหมือนโดมิโนมันก็ผิดพลาดลงไปทั้งหมดใช่เราก็เลย
อืมเพราะว่าถ้าเราถ่าย
คือเรามาอยู่ตรงนี้ได้มัน
เขาบ่อยๆเนี่ย มันจะ
มันก็เลยรู้ระบบงานเวลาเราทำงานทุกคนอาจจะเครียดบางครั้งไปก็เครียดเหมือนกันแต่แค่ว่าเออถ้ามันเครียดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอันนี้คือคือมุมมองในการทำงานแล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้กับแม่ฮาน่าแม่ฮาน่าคือทำงานกับทุกคน
โดน
enjoy หมดเลยก็คือแบบว่าเป็นกันเองกับไปมาทีแรกไปก็ยังตื่นเต้นเลยตื่นเต้นตั้งแต่แม่เลือกไปเป็น ambassador คือเฮ้ยนี่คือได้เข้าวังครั้งแรกได้เจอแม่ฮาน่าตัวเป็นๆคือไปเจอแต่ในหน้าจอทีวีแต่คราวนี้มาเจอตัวจริงๆคือได้ยื่นโอกาสให้ไปเข้ามาได้ได้อยู่ตรงนี้ได้มาสัมผัสการทำงานอะไรอย่างนี้คือมันเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ไปได้รับก็ไปไปจะหยิบคำคมนี้ไปเสมอว่ามีพี่แฟนคลับเคยบอกว่าตั้งแต่ไปยังร้องเพลงไม่เป็นหรือว่าขึ้นเวทีทำอะไรไม่เป็นกับเขาอ่ะเขาบอกว่าความฝันในวันนี้ของปายไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกนะแต่อย่าละเลยโอกาสดีๆที่มันเข้ามาไปเลยแบบว่าเออวันนี้มันได้โอกาสเข้ามาในมือเราก็จะทำให้มันเต็มที่เหมือนเหมือนผลิตภัณฑ์ของแฮร์รี่เราก็ไปก็เป็นคนที่ศึกษาผลิตภัณฑ์มาเหมือนกันอ่ะไปเป็นคนที่ผมบางอ่ะก็ใช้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 ไปให้เขาเห็นว่าเราใช้จริงทำจริงอ่าใช่แล้วก็ขอบคุณแม่นะที่ให้โอกาสปายมาเป็น ambassador ในวันนี้นะครับก็ไปก็จะทำให้เต็มที่แล้วทำให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณนะคะ ดีใจมากเลยอ่ะ เห็นไหมทุกคนที่รักปายก็จะบอกแม่เสมอว่าอะไรบ้างขอบคุณที่เลือกน้องปายนะ และแม่ก็ขอบคุณปายเหมือนกันที่เอามาเป็น brand ambassador ให้แม่นะคะ ต่อจากพี่ฮิวโก้นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าแม่เนี่ย
อืม
เป็นคนช่างเลือกไม่งั้นแม่ก็ไม่เลือกสามีเป็นพี่ฮิวโก้
อ่า อ่า อันนี้อันนี้คือคิงเหรอครับ อ่า
แม่ก็เลือก brand ambassador ด้วยนะคะ มีนาดาเป็นพรีเซนเตอร์ใส่ไปด้วย นะคะพรีเซนเตอร์คนสวยนะคะ วัน
คุณแม่มาก
ไหนก็ไหนๆแล้วนะคะตอนนี้ยอดเรา